สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะพูดถึงงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้านะครับ และการ บำบัดด้วยสารเปิดจิตหรือว่าสารไซคาเดลิกส์นะครับ ก่อนอื่นต้องพูดให้ชัดเจนก่อนนะครับว่าวิดีโอนี้ จัดทำขึ้นเพื่อให้ความรู้แล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้งานอย่างไม่ถูกต้องนะครับ ไม่มีจุดประสงค์ในการชี้นำชี้แนะหรือสนับสนุนให้ใช้สารผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับ โรคซึมเศร้าเนี่ยเป็นสิ่งที่คนจำนวนมากบนโลกนะครับต้องทนทุกข์ทรมานและ และเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งนะครับของความทุกข์ ที่จิตแพทย์หลายหลายท่านนะครับก็ออกมาพูดชัดเจนว่า โรคโรคซึมเศร้าไม่มีการไม่ไม่มีทางรักษา ซึ่งก็ฟังดูแล้วก็น่าผิดหวังนะครับ แต่ว่าโชคดีที่ว่ายังมีนักวิทยาศาสตร์แล้วก็คุณหมออีกจำนวนมากนะครับที่ไม่ได้เห็นด้วยอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ได้ทำการศึกษามาเป็นเวลาหลายสิบปีแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ต้องมี ยี่สิบ ปีทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ในยุโรปนะครับ โดยเฉพาะที่ Imperial College ที่กรุงลอนดอนนะครับ แล้วก็ที่ มหาวิทยาลัย john hopkins ครับ ก็มีการศึกษาใช้สารเปิดจิตนะครับในการดูว่าผลของการรักษาโรคซึมเศร้า หรือว่าแม้กระทั่งอาการติดยาเสพติดเนี่ย มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ ซึ่ง ขนาด เอฟ ดี เอ นะครับของสหรัฐอเมริกา หรือว่าองค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาเองเนี่ย ก็หลังจากที่ได้เห็นงานวิจัยเหล่านี้แล้วเนี่ยก็ออกมายอมรับนะครับ แล้วก็พูดว่า งานวิจัยทางด้านสารเปิดจิตเนี่ยกับการบำบัดโดยเฉพาะโรคซึมเศร้าเนี่ย เป็นเรียกว่าเป็นการบำบัดในเชิงก้าวกระโดดนะครับ ถือว่าเป็น breakthrough นะครับ therapy ที่ที่ จะส่งผลกระทบในเชิงบวกอย่างมากนะครับในการรักษาโรคซึมเศร้านะครับ ถ้าเกิดเราดูข้อมูลเชิงสถิตินะครับว่างานวิจัยเกี่ยวกับสารเปิดจิตหรือสารไซคาเดลิกเนี่ยจะมีมากในในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กว่าถึง เจ็ดสิบ กว่านะครับ แล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เพราะเนื่องจาก มีการแบนมีการสั่งให้สารพวกนี้ผิดกฎหมายบ้างนะครับ ก็ก็เลยหายไปสักระยะหนึ่ง แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มตั้งแต่ช่วง สองพันสิบ เป็นต้นมานะครับ ก็งานวิจัย เกี่ยวกับสารเปิดจิตเนี่ยก็เพิ่มมากขึ้นอย่างอย่างอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะ สาร psilocybin ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในเห็ดวิเศษ หรือว่า magic mushroom นะครับ ที่มีงานวิจัยเพิ่มขึ้นจำนวนจำนวนมากนะครับ แล้วก็ มียอดของการอ้างถึงนะครับของการ mention งานวิจัยที่เกี่ยวกับสาร psilocybin เนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างเป็นอย่างมีนัยสำคัญมากๆเลยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ แล้ว งานวิจัยเหล่านี้เขาบอกอะไรมั่งนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้จะขอสรุปนะครับ โดยที่จะนำ เนื้อหาส่วนหนึ่งมาจากการบรรยายโดย ดรแมตต์วอลนะครับ ที่เป็นการบรรยายทางซูมนะครับ ที่จัดขึ้นโดย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้วก็คณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเช่นกันนะครับ เมื่อ วันที่ สามสิบ มีนาที่ผ่านมาเองนะครับ โดยที่ ดรแมตต์วอลเนี่ยทำงานร่วมกับศาสตราจารย์เดวิดนัทกับ ดรโรบินคาร์ฮาร์ตแฮร์ริสนะครับซึ่งเป็นนักวิจัยชั้นนำนะครับเกี่ยวกับการ ศึกษาการทำงานของสารเปิดจิต โดยเฉพาะ psilocybin หรือว่าเห็ดวิเศษ หรือว่า Magic Mushroom เนี่ยนะครับในการรักษาโรคซึมเศร้านะครับ ซึ่งเป็นสถาบันชั้นนำของโลกนะครับ แล้ว การศึกษาเนี่ยเขาก็ทำหลายแบบนะครับ ก็มีทั้ง นำผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเข้ามาเข้ามารับการบำบัดนะครับ แล้วก็มีลักษณะที่ นำผู้ป่วยเนี่ยเข้ามาใช้สาร psilocybin นะครับ แล้วก็นำเข้าเครื่องสแกนสมองนะครับ หรือว่า เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับ เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับสมองบ้างในขณะที่อยู่ภายใต้ฤทธิ์ของเห็ดวิเศษนะครับ ซึ่งจากการสแกนสมองเนี่ย ก็พบว่าการเชื่อมต่อต่างๆของสมองเนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างอย่างอย่างน่าตกใจนะครับ ปกติแล้วสมองคนเราเนี่ยจะแบ่งเป็นหลายๆโซนนะครับ โซนที่เกี่ยวกับการมองเห็น เกี่ยวกับการได้ยิน เกี่ยวกับการรับกลิ่น เกี่ยวกับการคิด เกี่ยวกับความจำ ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำงานแยกกันนะครับ เราจะจะไม่ค่อยคุยข้ามกันเท่าไหร่ แต่ว่าพออยู่ภายใต้ของฤทธิ์ของเห็ดวิเศษเนี่ยหรือว่าสาร psilocybin เนี่ยสมองแต่ละส่วนนี่ก็จะคุยกันมากขึ้นนะครับควรส่วนที่ไม่ไม่เคยคุยกันก็ก็จะคุยกันคุยกันมากขึ้นนะครับ หรือว่า เรียกภาษาเทคนิคก็คือ cross talk กันมากขึ้นนะครับ ซึ่งข้อดีก็คือทำให้ทำให้วงจร default นะครับที่อยู่ในสมองจากเดิมที่เราเคยคิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆเหมือนกับซึ่งเป็นอาการปกตินะครับของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็จะคิดวนลูปไม่ยอมหลุดจากลูปของความทุกข์หรือว่าความความหดหู่นะครับเขาก็จะไม่สามารถที่จะหลุดออกออกจากนั้นได้คราวนี้การเชื่อมต่อที่มันเพิ่มขึ้นในสมองเนี่ย มันไปมันไปทำให้วงจรพวกนั้นนะมันมันแตกออกมัน มันมันมันถูกทำลายออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิ่งก้านสาขาในเซลล์สมองเนี่ยก็ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีการตั้งข้อสันนิษฐานด้วยว่า เห็ดวิเศษเนี่ยอาจจะเป็นอาจจะเป็น neurogenesis ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นเป็นสารที่ทำให้เกิด การสร้างเซลล์สมองนะครับ เพื่อลดโรคความจำเสื่อมโรคอัลไซเมอร์การสร้างการเชื่อมต่อในโซนต่างๆของสมองเนี่ยซึ่งเป็นหน้าที่หลักของ สาร psilocybin เนี่ยมีส่วนอย่างมากนะครับที่ทำให้ทำให้อาการซึมเศร้าต่างๆเนี่ยลดน้อยลงอย่างชัดเจนนะครับ โดยที่ ในลักษณะการบำบัดของเขานะครับ ก็พอจากการสแกนสมองแล้วเขาเขาเห็นผลในลักษณะนี้เขาก็มีการบำบัดกับผู้ป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าจริงนะครับ โดยที่เขาก็ นำผู้ป่วยเหล่านั้นมาที่โรงพยาบาลนะครับ แล้วก็set up ห้องในโรงพยาบาลให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมนะครับกับกับประสบการณ์ของสารเปิดจิตหรือว่าสารไซคาเดลิกนะครับ ซึ่งก็จะรู้จักกันดีในนามของ set and setting นะครับ set ก็คือ mindset คือ mindset ของคนที่มาบำบัด เขาจะต้องรู้สึกดีนะครับ รู้สึก positive รู้สึกเป็นเป็นบวก แล้วก็ setting ก็คือสภาพแวดล้อมของห้องต่างๆ ไม่ใช่ว่าเป็นห้องโรงพยาบาลทั่วๆไป มันก็จะดูแบบ จืดๆดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาเท่าไหร่นะครับก็เลยต้องมีการจัดห้องให้ให้อยู่ในสภาวะที่ที่ที่เหมาะสมนะครับโดยที่การดูแลของเขานะครับเขาก็จะให้ ผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาเนี่ยสองครั้งนะครับครั้งแรกเนี่ยก็จะก็จะให้สาร psilocybin เนี่ยในปริมาณที่ไม่มากนะครับคือประมาณสิบมิลลิกรัม ซึ่งถ้าเทียบเท่ากับเห็ดแห้งก็คือประมาณสองกรัมก็คือประมาณโดส ปกตินะครับเพราะว่าเห็ดแห้งปกติก็จะมีสาร psilocybin อยู่ประมาณห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ก็ครั้งแรกที่มานะครับก็คือแค่โดสปกติก่อนเหมือนกับเช็คอาการว่าความไว ต่อการตอบสนองต่อร่างกายของคนไข้คนนั้นเป็นเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็จดบันทึกให้ทำแบบทดสอบนะครับว่าอาการซึมเศร้ามากขึ้นหรือน้อยลงอย่างไรนะครับจากนั้นอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับเขาก็ให้ให้ผู้ป่วยกลับมาที่โรงพยาบาลอีกทีนะครับแล้วก็คราวนี้ก็จะให้ในโดสที่สูงขึ้นก็คือประมาณยี่สิบห้ามิลลิกรัมของสาร psilocybin หรือเทียบเท่ากับเห็ดแห้งก็ประมาณห้ากรัมนะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็น heroic dose นะครับเป็นโดสที่สูงพอสมควรนะครับไม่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 ควรที่จะใช้คนเดียวเด็ดขาดนะครับโดสขนาดนี้จำเป็นที่จะต้องมีผู้ดูแลซึ่งในโรงพยาบาลที่เขาดูแลเนี่ยเขาก็จะมีจิตแพทย์นะครับแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญดูแล อย่างใกล้ชิดนะครับตลอดเวลาอย่างน้อยสองคนอยู่ในห้องนะครับ แล้วก็ เขาก็จะให้คนคนไข้นะครับใช้ผ้าปิดตาแล้วก็ใช้หูฟังโดยที่หูฟังนี่จะเป็นหูฟังแบบเปิดนะครับก็คือเขาจะได้ได้ยินเสียงเพลงด้วยแล้วก็จะได้จะจะได้ยินเสียงจากภายนอกด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะสามารถสื่อสารกับจิตแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญที่ดูแลได้ตลอดเวลาโดยที่ระยะเวลาที่ใช้ในการในการ อยู่ใน session นั้นก็ประมาณหกถึงแปดชั่วโมงนะครับ สาเหตุที่การบำบัดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองจะต้องห่างกัน หนึ่งสัปดาห์เนี่ยเป็นเพราะว่าสาร psilocybin เนี่ย จะ ถ้าถ้าใช้ติดกันเนี่ยจะก่อก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า tolerance นะครับหรือว่าการอาการดื้อยานะครับคือถ้าเกิดใช้ติดกันเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ครั้งที่สองเนี่ยมันได้ผลน้อยลงน้อยน้อยลงจะเป็นที่ต้องใช้ใช้มากขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเว้นห่างกันอย่างน้อยสักหนึ่งสัปดาห์เนี่ยก็ tolerance หรือว่าอาการดื้อเนี่ยมันมันก็จะหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาเลยจะจะจำเป็นต้องเว้นห่างกัน หนึ่งหนึ่งสัปดาห์นะครับ ซึ่ง ผลที่ได้นะครับก็ชัดเจนนะครับหลังจากที่ให้สาร psilocybin ไปแล้วนะครับก็ถ้าดูที่กราฟที่โชว์อยู่นะครับก็คือ บี ดี ไอ score นะครับหรือว่า Beck Depression Inventory นะครับ score ก็คือ สกอร์นี้นะครับจะจะแบ่งเป็นสามโซนคือถ้าเกิดช่วงศูนย์ถึงเก้านะครับศูนย์ถึงเก้านี่ก็คือถือว่าถือว่าไม่เป็นซึมเศร้านะครับแต่ถ้าเกิดประมาณสัก สามสิบถึงสิบนะครับก็จะถือว่าเป็นซึมเศร้าระดับกลางระดับอ่อนๆนะครับและถ้าเกิดสามสิบขึ้นไปก็ถือว่าเป็นซึมเศร้าระดับค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านกราฟนี้นะครับแกนแกนตั้งนะครับก็จะเป็น บี ดี ไอ score นะครับข้างล่างสุดก็คือไม่เป็นซึมเศร้านะครับตรงกลางเป็นซึมเศร้าระดับอ่อนนะครับด้านบนก็เป็นซึมเศร้าระดับระดับรุนแรงนะครับ โดยที่แกนนอนเนี่ยก็คือระยะเวลานะครับของการติดตามผลว่าหลังจาก treatment ไปแล้วเนี่ยสกอร์เขาเป็นยังไงบ้าง หรือว่าอาการซึมเศร้าเขามากขึ้นหรือน้อยลงยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดสังเกตเนี่ยแต่ละสีของเส้นนะครับก็คือเป็นผู้ป่วยแต่ละรายที่เข้ามา หรือว่าอาสาสมัครนะครับที่เข้ามารับการรักษานะครับ โดยที่สังเกตว่าหลายคนเนี่ยช่วงสัปดาห์แรกเนี่ยจะ บี ดี ไอ score เนี่ยจะลดลงแบบคืออาการซึมเศร้าเนี่ย จะลดลงอย่างอย่างอย่างชัดเจนนะครับในช่วงสัปดาห์แรกนะครับ แล้วก็หลายรายนะครับก็จะจากสมมุติถ้าเกิดเราดูเส้นสีเขียวหรือเส้นสีม่วงอ่อนเนี่ยที่อาจจะเป็นซึมเศร้าระดับอ่อนๆนะครับพอได้รับการรักษาปุ๊บเนี่ยก็จะตกลงไปอยู่ในช่วงที่ถือว่าไม่ไม่เป็นซึมเศร้าแล้วนะครับแล้วก็หลายคนก็จะอยู่อยู่ในโซนด้านล่างครับแต่ก็มีบางส่วนนะครับที่เด้งกลับขึ้นมาบ้างบางคนเนี่ยอย่างเส้นเส้นสีม่วงบนสุดเนี่ยมีอาการซึมเศร้าอย่างรุนแรงนะครับแล้วพอได้รับการรักษาปุ๊บเนี่ยก็จะเหลือแค่การซึมเศร้าระดับอ่อนแล้วก็แล้วก็ยังคงสภาพอยู่ในระดับอ่อนไปไปจนถึงอย่างน้อยสามเดือนเลยนะครับแล้วก็แต่ก็มีบางรายนะครับที่เด้งกลับขึ้นไปอยู่เหมือนกันแต่ก็ถือเป็นส่วนน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นผลโดยรวมแล้วเนี่ยหลังจากที่ได้รับการบำบัดด้วย psilocybin หรือว่า เห็ดวิเศษเนี่ยโดยผู้ผู้เชี่ยวชาญแล้วเนี่ยจะสังเกตว่าอาการซึมเศร้านะครับที่ตรวจวัดได้เนี่ยก็จะลดน้อยลงอย่างค่อนข้างยั่งยืนนะครับในในชาร์ตนี้ก็จะ แสดงให้เห็นว่า ลดลงอย่างน้อยก็สาม สามเดือนนะครับซึ่งในสารคดีที่เขาทำเกี่ยวกับ งานวิจัยนี้นะครับเขาเขาไปถ่าย สดเลยนะครับว่า คนไข้ที่มารักษาเนี่ยเข้า session เป็นยังไงนะครับคุยกับหมอหมอว่ายังไงบ้างการสัมภาษณ์ต่างๆนะครับชีวิตเขาเป็นยังไงหลังจาก treatment เนี่ย ซึ่งหาดูได้ใน YouTube นะครับชื่อว่า Psilocybin Medical Trial The Healing Mushrooms เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนะครับลองไปไปกดดูได้ซึ่งในสารคดีชุดนั้นเนี่ย บางคนนะครับ ก็ หายจากอาการซึมเศร้าไปอย่างน้อยหกเดือนบางคนถึงสองปียาวถึงสองปีหมายความว่า treatment แค่สองครั้งนั้นเนี่ยในช่วงหกเดือนหรือว่าสองปีเนี่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้อง รับการบำบัดอีกอีกเลยนะครับ ซึ่งต่างจากการใช้ ยาต้านซึมเศร้าทั่วไปนะครับหรือว่า antidepressant โดยเฉพาะประเภท เอส เอส อาร์ ไอ นะครับที่ คนไทยจำเป็นที่จะต้องทานทุกๆวันทุกๆวันนะครับ เพื่อเหมือนกับกดอาการไม่ไม่ให้เกิดอาการซึมเศร้าขึ้นมาผลโดยเฉลี่ยนะครับของการของการบำบัดด้วย เห็ดวิเศษเนี่ยครับจะได้ผลค่อนข้างจะยั่งยืนนะครับ อย่างน้อยสามเดือนจากจากงานงานวิจัยที่เขาเก็บผลนะครับ ก็อาการซึมเศร้าก็ก็ไม่ได้ดีดกลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับจะอยู่ค่อนข้างต่ำแล้วคราวนี้เมื่อเทียบกับยาต้านซึมเศร้า คลาสสิกทั่วๆไปนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วประเภท เอส เอส ไอ ซึ่งในที่นี้ในงานวิจัยเนี่ยเขาก็เทียบระหว่าง psilocybin ในเห็ดวิเศษนะครับกับยาต้านซึมเศร้าชื่อเอสซิตาโลแพรมนะครับ โดยที่ฉาดตัวบนนะครับ ก็เป็น เป็นการวัดค่าของเรียกว่า อาการซึมเศร้าว่าลดลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นของสาร psilocybin ที่อยู่ในเห็ดวิเศษนะครับ เส้นสีฟ้านี่ก็จะเป็นยาต้านซึมเศร้าทั่วไปนะครับ จะสังเกตว่า psilocybin เนี่ยสามารถลดอาการซึมเศร้าได้มากกว่านะครับ แล้วก็ แล้วก็ผ่านไปแม้กระทั่งจะ สี่สิบสอง วันนะครับ ก็อาการก็ยัง อาการซึมเศร้าก็ยังถือว่าน้อยอยู่นะครับ ส่วนชาร์ตข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นเป็น well-being score นะครับ หรือว่าเรียกว่าอะไร สภาวะของความรู้สึกที่ดีนะครับ ของการเป็นอยู่ที่ดีนะครับ ซึ่งสกอร์ยิ่งสูงก็แสดงว่าความเป็นอยู่ของคนคนนั้นก็เขาเขาจะรู้สึกดีกับชีวิตเขานะครับ ซึ่งเหมือนเดิมนะครับ สาร psilocybin จากเห็ดวิเศษเนี่ยก็จะให้สกอร์ตรงนั้นได้สูงกว่ายาต้านซึมเศร้านะครับ เพราะว่ายาต้านซึมเศร้าทั่วๆไปเนี่ยลักษณะการทำงานเขาก็คือจะจะไป กด ต่อมที่รับรู้อารมณ์ความรู้สึกนะครับ คือคนพวกนั้นคนคนที่ที่ได้รับยาพวกนี้นะก็จะมีอาการ เหมือนกับเหมือนกับตายด้านนะครับกับความรู้สึกไม่สุขไม่เศร้าไม่อะไร เพราะฉะนั้นลักษณะของ well-being ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ ที่เขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่เศร้าก็จริง มันไม่ดิ่งก็จริง แต่ก็ไม่ได้มีความสุขด้วยนะครับ ซึ่งผิดกับ psilocybin นะครับที่อยู่ในเห็ดวิเศษ สังเกตว่าสกอร์จะสูงกว่า จากงานวิจัยเนี่ยครับก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าเห็ดวิเศษเนี่ย ให้ผลในการบำบัดโรคซึมเศร้าได้ได้ดีนะครับ ได้ดีกว่ายา ต้านซึมเศร้าคลาสสิกทั่วๆไปนะครับ <coughs> แล้วบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันไม่อันตรายเหรอเพราะว่ากฎหมายบอกว่ามันมันผิดกฎหมายนะ เห็ดวิเศษเนี่ยคุณไปหาซื้อไม่ได้หรือว่าขายก็ไม่ได้นะครับ ผมอยากให้คุณดูฉากนี้ก่อนละกันนะครับ ซึ่งเป็น เป็น ฉากที่ ให้คะแนนของอันตรายที่เกิดขึ้นจากการใช้สารต่างๆนะครับ โดยที่สีฟ้าอ่อนเนี่ยก็คือเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นจากตัวผู้ใช้เองนะครับ ส่วนสีฟ้าเข้มเนี่ยก็จะเป็นอันตรายที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นนะครับ โดยที่สกอร์เต็มก็คือ หนึ่งร้อย คะแนน ก็สังเกตว่าตัวสูงสุดเลยนะครับคือแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับสกอร์เต็มร้อยนะครับ เป็นอันตรายทั้งต่อผู้ดื่มแล้วก็ต่อผู้อื่นด้วยนะครับถัดออกมาก็เป็นเฮโรอีนซึ่งเฮโรอีนเนี่ยถือว่าแค่ครึ่งเดียวของแอลกอฮอล์ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่คุณคิดดูว่าแอลกอฮอล์เนี่ยสามารถ หาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ลงมาก็เป็นโคเคนนะครับ เป็นยาเสพติดหลายๆอย่างนะครับ ลงมาถึง tobacco นะครับ บุหรี่เหมือนกันนะครับ กัญชาก็มีอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่สูงมากเพิ่งจะสกอร์อยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ กว่าได้นะครับ ประมาณไม่ถึง ยี่สิบด้วยซ้ำไป สังเกตให้ดีนะครับ ตัวล่างสุดเลยนะครับ ก็คือเห็ดวิเศษนี่แหละครับ คือสกอร์ที่ทำให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้เนี่ย น้อยมากนะครับ ประมาณ ห้าหก แค่นั้นเองนะครับ <coughs> แล้วไม่มีอันตรายต่อผู้อื่น คือคือถ้าเทียบอันตรายกับแอลกอฮอล์เนี่ยมันคนละสเกลเลยนะครับมัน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 เทียบกันไม่ได้นะครับแล้วรวมทั้งสารเปิดจิตลักษณะอื่นด้วยนะครับเช่นเคเคตามีนหรือที่ที่รู้จักกันในนามของยาเคนะครับหรือว่า เอส ซี นะครับ หรือว่าที่รู้จักในนามของยายา E หรือว่า เอ็ม ดี เอ็ม เอ นะครับซึ่งสถาบันชั้นนำในสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการศึกษา วิจัยอย่างอย่างเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับว่าในในการใช้ เอ็ม ดี เอ็ม เอ หรือว่า เอส ซี เนี่ยในในการรักษาโรค พี ที เอส ดี เป็นต้นนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งสารเปิดจิตยอดนิยมอย่าง lsd ก็เหมือนกันนะครับคืออันตรายที่เกิดจากตัวผู้ใช้ น้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับแอลกอฮอล์นี่คือแบบเรียกว่าเรียกว่า เรียกว่าถือว่าเป็นยักษ์กับมดเลยก็ว่าได้นะครับ ผมว่าผมว่าจากฉากนี้ทำให้ ทำให้หลายคนนะครับน่าน่าน่าจะต้องลองคิดดูว่า จริงๆแล้วอะไรคือเป็นสิ่งที่อันตรายนะครับแล้วกฎหมายการที่กฎหมายบอกว่าอะไรผิดหรือไม่ผิดเนี่ยจริงๆแล้วมัน based on อะไรกันแน่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราย้อนไปดู ไปดูประวัติศาสตร์ทางการเมืองเลยเนี่ยจะรู้ว่าช่วง ช่วงยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่จะเห็นฉากก่อนหน้านี้ก็คืองานวิจัยทางด้านสารเปิดจิตเนี่ยลดฮวบลงไปอย่าง อย่างชัดเจนนะครับเพราะว่าในช่วงรัฐบาลของประธานาธิบดีนิกสันในสหรัฐอเมริกานะครับก็มีการประกาศให้ประกาศแบบ เหมาเหมารวมเลยครับว่าสารเปิดจิตแล้วก็รวมทั้งสารเสพติดบางเฮโรอีนหรืออะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยคือผิดกฎหมายไปหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นงานวิจัยพวกนี้เลยเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะมันเป็นเหตุเหตุผลทางการเมืองครับเพราะตอนนั้น มันมันมันมีเรื่องของการต่อต้านสงครามเวียดนามเลยด้วยนะครับถ้าเกิดคุณลอง ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับ war war on on drugs ครับหรือว่าสงครามยาเสพติดดูนะครับว่าที่มาที่ไปเป็นเป็นยังไงเนี่ยก็จะมีจะจะรู้ข้อมูลได้ได้ชัดเจนขึ้นซึ่งถ้าจะพูดถึงมันก็คงเป็นเรื่องยาวนะครับอาจจะต้องเป็นวิดีโออีกอีกอย่างหนึ่งที่ผมจะทำแยกออกไปนะครับ แต่สำหรับเมืองไทยนะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากนะครับเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เองนะครับอย่างที่กล่าวมาในช่วงต้นของวิดีโอก็คือสถาบันชั้นนำนะครับอย่าง โรงพยาบาลจุฬานะครับแล้วก็คณะจิตวิทยาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็ให้ความสนใจนะครับกับการ บำบัดโรคซึมเศร้าด้วยสารเปิดจิตนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเป็น เป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยซึมเศร้าคนไทยนะครับที่อย่างน้อยก็จะได้มีอีกทางเลือกเป็นความหวังนะครับว่า ว่าจริงๆแล้วมันรักษาได้นะแต่อยากจะขอเน้นย้ำนะครับว่า แม้ว่าโดยโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเขาเขาจะไม่ก่อให้เกิด อันตรายนะครับแต่ว่า เห็ดวิเศษเป็นต้นหรือว่าสารเปิดจิตหลายๆชนิดนะครับ การใช้อย่างถูกต้องเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากเลยนะครับไม่ควรจะใช้ในปาร์ตี้หรือว่าใน setting ที่ไม่เหมาะสมหรือว่าไม่มีเจตนาในการบำบัดนะครับอย่างนั้นมันจะไม่เกิดประโยชน์นะครับ ควรจะควรจะดูภายใต้การดูแลของผู้ผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในในการบำบัดรักษานะครับ ใครมี ความเห็นนะครับข้อชี้แนะยังไงก็เขียนคุยกันข้างล่างได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับฟังขอบคุณครับ